ฝรั่งสายพันธุ์ผสมสายพันธุ์เพาะพันธุ์โดยเอิร์ธสดชื่น เอิร์ธสดชื่น คนที่ซื้อที่มาปลูกป่าผลไม้อินทรีย์ลดโลกร้อน เพาะพันธุ์สายพันธุ์ฝรั่งพันธุ์นี้เลยแหละครับขึ้นมานะครับ ก็คือเป็นการผสมสายพันธุ์ ผมก็เอาสายพันธุ์ฝรั่งนะครับ ที่มันออกดกมากๆวันนั้นเรานับ 385 ผลต่อ1ต้น แล้วก็มีผลขนาดใหญ่ ใหญ่สุดเราเคย นะชั่งได้กี่ขีดครับ
7 ขีด
เป็นฝรั่งผลที่ 5 ขีดถึง 7 ขีดออกดกมากๆ เอามาผสมสายพันธุ์ที่เราจะติดตามผลต่อไป แต่ว่าเราเห็นใบแล้วมาดูครับ สวยมาก สวยงามใบมันสวยงามมาก ต้นไม้ของเอิร์ธสดชื่นนะครับ ไม่มีการขายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่มีการขายเพราะฉะนั้นใครบอกว่ามีฝรั่งพันธุ์เอิร์ธสดชื่นขายไม่มีนะครับเอิร์ธสดชื่นไม่มีการค้าขายสิ่งใดทั้งสิ้น ที่ตรงนี้ก็ไม่มีการเปิดให้ท่องเที่ยวใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าซื้อที่ตรงนี้มาเพื่อปลูกป่าผลไม้ เพื่อลดโลกร้อนนะครับ เราเอามาผสมพันธุ์กันเนี่ย วิธีที่เอิร์ธสดชื่นทำเยอะที่สุดสำหรับสวนนี้ในการปลูกป่านั่นก็คือปลูกจากเมล็ด ปลูกจากเมล็ดไม่กลัวกลายพันธุ์เหรอ ไม่ได้กลัวกลายพันธุ์ทำไมถึงไม่กลัวกลายพันธุ์การปลูกในการเสียบยอดเนี่ย ประโยชน์ก็คือการให้ไม่กลายพันธุ์ออกผลเร็ว แต่เอิร์ธสดชื่นปลูกป่าเพื่อลดโลกร้อน เพราะฉะนั้นไม่ได้ต้องการในการที่ออกผลเร็ว ไม่กังวลเรื่องการกลายพันธุ์ การกลายพันธุ์แบบนี้คือการตั้งใจที่เอิร์ธสดชื่นตั้งใจมันเป็นความสวยงามตามธรรมชาติ อีกต้นหนึ่งเด็ดกว่านี้เดี๋ยวไว้ถ่ายคลิปหน้าดีกว่า สีมันสวยกว่านี้นะครับ ที่เอิร์ธสดชื่นเพาะพันธุ์มา ผมมาปลูกจากเมล็ด เพราะว่า มีแนวคิดที่ว่ารากแก้วคือพ่อแม่รากแขนงคือชุมชน และรู้สึกว่ามันยั่งยืนที่สุด เพราะว่ามันประหยัดต้นทุนมีคนมาดูคลิปเอิร์ธสดชื่นบอกว่าพี่เอิร์ธผมกำลังปลูกอยู่ และส่งกำลังใจเสมอสำหรับคนที่กำลังปลูกป่าอยู่ เพราะว่าคุณได้ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์มากๆต่อโลกใบนี้ คุณได้ทำการให้ที่ยั่งยืนที่สุดนั่นก็คือการให้กับลมหายใจ ให้กับโลกใบนี้นะครับ ดูอยู่คุณปลูกต้นไม้ได้คนละต้น2ต้นช่วยลดภาวะโลกร้อน แล้วโลกก็จะสดชื่น